เราเก็บ เราออม เราประหยัด เพราะเรารู้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์มีค่า และวันนี้เงินของทุกคนจะมีค่ามากขึ้นไปอีก เพราะเงินเหล่านี้มีส่วนช่วยสร้างและพัฒนาโรงพยาบาลชุมชน ในพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศ ทำให้ผู้ด้อยโอกาสและผู้คนในถิ่นทุรกันดารได้เข้าถึงการรักษาที่ดี ทำให้ทีมแพทย์ชุมชนเคลื่อนที่ไปยังที่ที่ห่างไกล ให้ที่ฝึกฝนกับนักศึกษาแพทย์ สร้างอาชีพให้กับคนพิการ ให้ชุมชนมีอาหารปลอดสารเคมี มีรายได้ที่มั่นคง ช่วยโรงพยาบาลชุมชน ช่วยคนด้อยโอกาสที่อยู่ห่างไกล ให้มีสุขภาพที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี และพึ่งพาตนเองได้ ขอเชิญร่วมบริจาคโครงการรามาธิบดีเพื่อโรงพยาบาลชุมชน คำว่าให้ไม่สิ้นสุด